หมดนี่500อย่าตกใจ สุดจริงๆนะครับลูกค้าได้จัดมา เทคนิคประกอบคลัตช์ชุดโซ่ราวลิ้น WAVE 125 LED <laughs> หมดนี่500อย่าตกใจ สุดจริงๆนะครับลูกค้าได้จัดมา500 บาทไม่ใช่ค่าอะไร <laughs> แต่เป็นค่าแรงมาดูกันว่า เบิกแท้มาหมดเลยมีอะไรบ้าง อันนี้คนละค่ายกันนะอันนี้ก็เป็น Yamaha Spark 135 ใช้กับ125 ได้ นะครับ ส่วนเนี่ยยางกลิ้งตัวล่าง ยางกลิ้งข้างเสื้อ โซ่ราวลิ้น ชุดขากดโซ่เบิกแท้หมดเลยกระบอกดันโซ่ สปริงก็เบิกใหม่ อุดกระบอกดันโซ่ แม้กระทั่งแหวนทองเหลืองกับตัวน็อตกระบอกดันโซ่ ยางคลัตช์ ขัดก้อน ปะกินสามเหลี่ยม แผ่น กรองน้ำมันเครื่อง ปะกินฝาคลัตช์ก็ยังแท้นะครับซ้ายขวาแล้วก็ชามก็เบิกแท้อันนี้พันหน่อยๆนะครับ ชุดชาม JD คลัตช์เบิกแท้ก็พันนิดๆแล้วยังรออีกตัวหนึ่งคือตัว ชามคลัตช์ ตัวนี้ คือรอยย้ำมาแล้วย้ำมาผิดด้าน พอถอดออกมาดูมันร้าว เนี่ยมันร้าวทีนี้ก็ เบิกใหม่เพิ่ม ตัวนี้ก็อยู่600กว่าบาท อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธี ใส่วิธีประกอบกัน ฝั่งคลัตช์ประกอบยังไงโซ่ราวลิ้นประกอบยังไงเป็นเทคนิคง่ายๆสไตล์ภูธรการประกอบก็แต่ละคนแต่ละเทคนิคแต่ละวิธีอาจจะไม่เหมือนกันแต่เรามาดูเทคนิคของ เราว่าประกอบอันไหนก่อนอันไหนหลังเป็นเทคนิคที่มันประกอบแล้วง่าย รอแป๊บ <laughs> อันนี้ได้มาแล้ว สำหรับคลัตช์ รางคลัตช์แผ่น125 LED ทีนี้เวลาใส่ อาจจะแต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกันผมว่าจะใส่เนี่ยตัวชามกับบูทเข้าไปก่อนปุ๊บ มันจะมีจุดอยู่ข้างหลัง เราก็ทำเครื่องหมายไว้เลย ใส่เข้าไปปั๊บ ตัวหนึ่งหกรู ก็มีจุดเช่นกัน เราก็ทาสีไว้เนาะ ทีนี้เราก็เริ่มใส่แผ่นคลัตช์ ทำไมต้องทำจุดแบบนั้นเพราะว่ามัน จะได้ ตรง กับ มาร์คที่เขาให้มา ส่วนแผ่นเหล็ก รูปดูถ้าเป็นฝั่งมนแบบนี้ออกนอกเนาะ ถ้าเป็นฝั่งที่เป็น คมๆอ่ะหรือว่าเป็นแหลมอ่ะ เข้าใน ก็ใส่สลับไป พอใส่เสร็จแล้วแบบเนี้ย ที่มาร์กไว้ที่ขีดไว้ก็ตรงกับตรงนี้ ตรงกันเนาะ นี่เราพอใส่ปุ๊บอ่ะมันจะได้เลยอย่าลืมแหวนนะ จะมีแหวนรองตัวหนึ่งด้วย เนี่ยมาใส่แบบนี้ปั๊บ พอเราจัดใน แกนราวเกียร์มันก็จะดีกว่า เดี๋ยวค่อยถอดมาใส่พร้อมกัน ใส่แหวนใส่น็อตแต่ยังไม่ต้องยิงก่อนใส่ให้ประคองไว้เฉยๆ แล้วเช็คดูว่า คลัตช์มันจากหรือยังมันทำงานหรือยัง พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันต้องแบบนี้ได้เนาะ นะ เราดึงเข้าดึงออกได้ ถึงจะใส่สปริง เมื่อเสร็จแล้วเราก็ถอดออกมาอีกรอบหนึ่ง โอเคเห็นไหม มันก็จะมาออกมาเป็นชุดแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปกับพร้อมกับ JD ไม่ใช่ DJ ตอนขั้นตอนใส่แผ่นมันจะดูยุ่งยากแต่ว่าพอ แบบนี้แล้วมันจะง่ายมันจะลงแล้วก็ได้เลย นะ ก็ตรงกันแล้ว ทีนี้ก็ประกอบได้เลย สำหรับน็อต กดคลัตช์นะครับน็อตสปริงคลัตช์ก็5 ฟุตปอนด์ เนี่ย ทีนี้เราก็ทำการยิงเข้าไปได้เลย สำหรับมอเตอร์ไซค์ใช้แค่ตัว500นิวตันผมว่ามันก็เหลือๆแล้วนะ แต่ถ้า พวกรถใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะเป็น800ก็ได้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว แหวนตัวนี้มันจะเขียนเอาไซส์ก็คือเอาออกนอกที่เป็นภาษาปากีสถานนะ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์22 ให้มันตรงทักล็อก แล้วก็ดูด้วยนะครับว่ามันฟรีถอยหลังได้ไหม ไปหน้ามันไม่ไปอยู่แล้วแต่ต้องฟรีถอยหลังได้นะครับหลังจากยิงน็อตแน่นแล้ว นี่เทคนิคของเราก็คือใช้แหวน หรือว่าเจแหวนปักตายก็ได้ สองตัว สามตัวเรียบร้อย ข้างในเราก็จะใช้น้ำยา BNK ที่ใช้อยู่ สำหรับเวฟอะใส่แล้วดันกลับหลังนิดนึง แน่นอนถ้าลงคล็อกแบบนี้ ต้องใช้โยกแล้วหลังจากโยกเสร็จแล้วเราก็จะกดเกียร์ดูนะกดขาเกียร์ว่ามันดันออกมาไหม ถ้าฝาคลัตช์ดันออกมาแสดงว่า มัน ทำงานเรียบร้อยแล้ว ส่วนน็อตฝาคลัตช์ก็จะขันเนี่ย ขันเป็นตัว X ก่อนสี่มุมก่อนนะครับ แล้วก็ไล่รอบเลย เริ่มเลย จริงๆมันก็ไม่ได้ตึงเยอะนะ อย่างที่เราขันเอาเกือบเป็นเกือบตายอ่ะ นี่ขันแค่3 ฟุตปอนด์อ่ะพอถอดก็จริงๆพอใช้ไปแล้วเครื่องร้อนอ่ะโอ้ตึง ตึงเลยแหละ โอเค สำหรับฝั่งนี้ที่ตั้งปอนคือ1น็อตเฟืองแคม2น็อตข้างเสื้อ3น็อตยางกลิ้งตัวล่าง4น็อต ขากดโซ่ เริ่มจากน็อตขากดโซ่ก่อน น็อตขากดโซ่จะขันอยู่ที่10 ฟุตปอนด์ น็อตกลิ้งโซ่5 ฟุตปอนด์น็อตข้างเสื้อ5 ฟุตปอนด์ ส่วนตัวน็อตแคมมา18นะครับ18 ฟุตปอนด์ ก็ต้องมีตัวล็อกกัน เพราะบางคนยิงกับไอ้นู้นพืชอะบางทีเขี้ยวของเฟืองอะมันบิด ต้องล็อกแบบนี้ โอเค อันนี้ตอนใส่เราเอาแม่เหล็กดู mark เรียบร้อย ทีนี้นะพอใส่แล้วเห็นไหมมันยังหย่อนแบบเนี้ย เทคนิคต่อไปก็เอาน้ำมันหยอดเข้าไปข้างนี้เลย นะ หยอดเข้าไปข้างนี้ปุ๊บแล้วก็ แงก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 นี่คือเราไม่ต้องถอดน็อตนี้น็อตเบอร์10ไล่ เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ถอดชุดนี้เราก็ไล่กับเบอร์10ก็ได้ ได้สองแบบเนาะ นะเริ่มตึงแล้ว ถึงแบบนี้ก็โอเค ฝาครอบจานไฟก็3 ฟุตปอนด์เช่นกันนะครับ น็อตแคร้งก็เช่นกันซ้ายขวาแคร้งกลาง3 ฟุตปอนด์หมดเลยส่วนจะเป็นกี่นิวตันอ่ะก็ไปเลือกไปเทียบเอาดู เรียบร้อย สำหรับ คันนี้ยกคลัตช์ใหม่ ยกชุด <laughs> ค่าของก็น่าจะ 3,000 กว่าบาทแหละทั้งหมดนั้นเลยแต่ค่าแรงก็500ทำให้ประมาณนี้แหละ แพงไม่แพงคอมเมนต์มาได้ ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไปเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืม เอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ